เดี๋ยวเราจะมาถามที่นี่กันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าที่นี่คือชื่อว่าอะไร แม่ครับที่นี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
คนนั่งตรงนี้อะนะ
พี่ชีโอ้ยโดน
คนที่นั่งฝั่งที่เขาไปกั้นอยู่อะเอง
โดนลาก โอ้ที่นี่ผมจะบอกว่า part 2มาแล้ว เราจะไปดูกันว่าเครื่องมันจะสะท้อนอะไรกันนะครับเขาเปิดห้องแล้วให้แล้วนะครับ ต่อจากภาคหนึ่งนะครับ ดู ขอได้ไหมครับ ขอเข้าได้ เอาเข้าไม่ได้อีก เสียดายแย่ มาอู้ กบเลือดเมื่อกี้เนี่ย ทุกคนผมตัดภาพไปก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาถามนะครับแม่ครับโรงแรมนี่ชื่อว่าอะไรครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้พี่ครับโรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรครับ
จำไม่ได้ครับ
เอาแล้วก็ <laughs> ทำไมมันจะกอดทำไมอ่ะกอดทำไมอ่ะผมถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ พี่อย่าเพิ่งกอดกันไม่ ไปดีกว่า ทุกคนไปดีกว่าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า นี่ขอดูกัน มาดูกัน มา นี่ครับจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมขอดูกันแบบนี้ จงหายไป จากนี้โต๊ะนี้นิพพาน โอเคหายจากโต๊ะนี้เรียบและก็ทุกคน ได้เป่าฝุ่นนะครับผม ก็ตามเดิมนะครับจับจอก่อนจะได้นู่นนะครับเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดเราจอก่อนนะครับ เราจะได้บ้านใหญ่นู่นผมมองอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วเพราะว่าบ้านนั้นน่ะมีคนจองไว้เป็นเดือน แล้วเขาก็ได้มาอีกนะครับ อู้ ก็หมายความว่าผมนั้นจะได้นี่แล้วสินะ
เรากดวางสายอ่ะไอ้อูก็มองอ่ะทำไมวะ
มาดูบรรยากาศคนบ้างนะครับผม มาดูบรรยากาศคนนั่นครับ
เดียวทั้งโต๊ะอ่ะ ไอ้แค่ขวดแค่เนี้ย แล้วคือแบบแม่งนั่งกันอยู่แปดคน
ไม่รู้จะกินอะไรกูกินซะจนแบบว่า แจ่มเลย
แอบๆนะครับทุกคนอย่าบอกแม่ผมนะครับ
พอกินหมดไอ้อูก็เติมให้แก้วบอกไม่ไหว
โทรมาหาหนูหมู เมา
พี่ไปก็อยู่ทางก็ได้ยิน
ทำยังไง
ไอ้อูอยู่กันได้ยิน
เมาอ่ะทำยังไงหายกินน้ำเยอะๆแล้วก็ไปฉี่
แต่คือแม่งน้ำไม่
ขำอ่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
คือที่โต๊ะอ่ะมันจะมีแบบพวกแอลกอฮอล์พวกเบียร์พวกอะไรอ่ะ แต่ toxic ของมันคือการที่ไปหยิบโทรศัพท์ไปอูแล้ววางสายแล้วกดวางสายไปเลยจ้ะแล้ววางหน้าตาเฉย วันนั้นที่ลงเรือแล้ว